ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ มื้อนี้ป้าจ๋าก้อย ก้อยอันนี้ใส่กับปลาแดกกุ้ง หลายคนอาจจะทำแตกต่าง นี่ นี่ ผักก็เป็นผักเดิมๆ เด้อ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งไม่ใส่ป้าจ๋า ก้อยข้าวปุ้น ก็ผิด
มันต้องได้ดิ
อะไร
ไปดูได้เลย 2008 อ่ะ
น้าแจ๋ว น้าแจ๋ว อันนี้ป้าจ๋าก้อย อันนี้ กับนึ่งปลาแบบบ้านๆ เด้อนี่ มื้อนี้บ่เฮ็ดหลาย บ่เฮ็ดหลายก็ได้นี่ <laughs> นึ่งใส่เห็ด ปลาก็บ่ซื้อตัวใหญ่ เนื่องจากคิดบ่ออก
อะไรพี่
ล้าง ล้างเททิ้ง <laughs> เหีย มื้อนี้ป้าจ๋าก็มีเพื่อนมากินข้าว
ช่วยนะ
มันสิแตกได้ ไอ้ ไปไหม ประธานกับรองประธานค่ะ อันนะ อันนี้ป้าจ๋า มื้อนี้ตำมักพริกแบบว่าแบบบ้านนอกเฮาอะนะ ตำปลาแดกกุ้ง นี่ตำปลาแดกกุ้ง ตำปลาแดกกุ้ง เราเอามาตลอดดอกนะแจ๋ว โส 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 โสกัน มีเฮีย บ่ เราว่ามันกินข้าวหลาย ย่านมันตาย <laughs> โสกันได้ โสกันได้ อันนี้ก็ป้าจ๋าจักสิหมุนแบบใดเนาะ เอาเด้อ เด้อ เด้อ เออ นี่ เพราะว่าสิมีสี่คน พ่อบ้าน รองประธาน <laughs> อันนั้นน้าแจ๋ว เออ ป้าจ๋าก็เลยอยากจัดให้มันนะ แจ่วปลาร้ากุ้งนะคะ ปลาแดก นั่นๆๆ แจ่วปลาแดกละอันนี้ค่ะ แจ่วปลาแดกบ้านเฮา แจ่วปลาร้า แจ่วปลาแดกบ้านเฮาหั้นนะค่ะ ป้าจ๋านึ่งเห็ดเข็ม แล้วก็มีเห็ดอีหยังบุ ป้าจ๋าก็บ่จักชื่อเด้อ ป้าจ๋าก็เอาผัก เอามือจับแล้วเนาะ สิกินเนาะ รองพื้นหั้นนะ ปูหั้นนะ ใส่ปู แต่มื้อนี้ป้าจ๋าปลาน้อยแล้ว มื้อวานนี่ป้าจ๋าบ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อ มื้อวานป้าจ๋าเมื่อยแฮง เผาปลาสองโตมื้อวาน เผาปลาสองตัว ส้มตำสี่ครกมื้อวาน แล้วก็ต้มเล้ง 3 กิโล ต้มเล้ง 3 กิโลนะจ๊ะ ฟังไม่ผิด ป้าจ๋าก็อ่นเฮ็ด ก็เลยบอกเพราะคนเดียวเนาะ ป้าจ๋าก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อวานนี่ค่ะ แต่ว่ามีเด็กน้อยถ่ายอยู่บ่ ป้าจ๋าลืมขอเนาะ เพราะว่าป้าจ๋าบ่ได้ทำคลิปเมื่อวานนี่ บ่ได้อัดคลิปไว้หั้นนะ ว่าป้าจ๋า อันนี้ป้าจ๋าจะกินโดยส่วนตัวเด้อ เบื่อส้มตำแหละ ก้อยขนมจีนใส่ปลาทู ปลาทูสองเข่ง ป้าจ๋าใส่ปลาทูสองเข่ง เพราะอยากให้มันมีเนื้อมีหนัง แล้วก็กินแบบรสชาติป้าจ๋า บ่ได้เอารสชาติเพื่อนเลย <laughs> ไม่เอาเปรี้ยว อันนี้ให้เฮียเพิ่นมักเปรี้ยวได๋ ป้าจ๋าบ่เอาเปรี้ยว เอารสชาติเจ้าของ ปลาร้าก็คือกัน เดี๋ยวเพิ่นมาป้าจ๋าสิบอกว่าป้าจ๋าบ่ได้เน้นเปรี้ยว มื้อนี้ค่ะ ประธานกับรองประธานพุ้น เบิ่งแหน่ค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็รองประธานกำลังสิเดินสาย น้าแจ๋วเขาจะวิ่งงาน พรุ่งนี้วิ่งงาน แต่ว่า บ่แล้ว บ่ได้อันนั้น เออ ไม่เป็นไร ท่านประธานบอกว่าเซ็นเซอร์บ่ เซ็นเซอร์บ่ เซ็นเซอร์ทั้งโซดาเปล่าๆ แค่เอาป้อนลงไปกินน้ำแค่นั้น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ พี่ๆ น้องๆ มื้อวานนี่ป้าจ๋าบ่ได้เฮ็ดคลิป เสียดายอยู่ แต่ว่าป้าจ๋ายากหั้นนะ เพราะว่ามื้อวานนี่ปลาสองโต มื้อนี้ก้อยขนมจีน บ่มีอันอย่าเอายาก อย่าเฮ็ดยาก ก้อยขนมจีน โอ้ ป้าจ๋าอุ่นข้าวเด้อ เออ พี่ นึ่งข้าวสวดเลย เพราะว่ามื้อวานเนี่ยคนประมาณเจ็ดคนมื้อวานน่ะ ป้าจ๋าเลยนึ่งข้าวเยอะเป็นพิเศษ แล้วก็บ่มีคนกินได้บัดนี้ เขาก็กินแต่ปลาแล้วก็เนื้อย่างอีหยังแบบนี้หั้นนะ ป้าจ๋าเฮ็ดเนื้อย่าง เฮ็ดอีหยังแบบนี้หั้นนะ นี่ อาหารบ้านๆ นึ่งเห็ดนึ่งหยัง มื้อวานนี่ป้าจ๋าก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็เสียดายอยู่ มัน
หยังนะ กับ เบิ่งใส่กูอีกแล้ว
ป้าจ๋าเมื่อย มันเฮ็ดหลายอย่าง อันนี้เพิ่นซื้อมาแก้เมื่อย ป้าจ๋าเฮ็ดแก้อันนั้นเด้อ ขอบคุณมากมายค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บๆ มาจวดๆ กับป้าจ๋า
บอกท่านรองโน้น
มาเด้อ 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 นี่ แจ่วบ้านๆ เลยละ แจ่วบ้านๆ เลย ก้อยข้าวปุ้นเนี่ย เอารสชาติป้าจ๋าล้วนๆ มื้อนี้ป้าจ๋าบ่สนใจไผเลย รสชาติเจ้าของ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ